วันเกิดอีพอได้มาห่วมบุญน้ำพอ
ค่ะอันนี้คุณยายเซฟเวอร์ก็ร่วมบุญ
เอ้ยให้ได้มาห่วมบุญน้ำอีกเด้
กับแม่ครูหอมหวนนะคะ
อ มีหน่อยก็ใส่ไปตามหน่อยนี่ล่ะสาธุพอเอ้ย
ค่ะค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันงานแล้วใช่ไหมคะคุณยายเซฟเวอร์
พรุ่งนี้ก็เป็นวันงานแล้ววันเกิดครบรอบหนึ่งปีพอดีค่ะ
ค่ะ
ครบรอบปู่ชีปะขาวหนึ่งปีพอดีเลย
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาดู
ปีที่แล้ววันที่เก้า
โอ้
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
เจวัน ให้เจวันนะต้นนี้นะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศตกแต่ง
สองต้น
บริเวณหอปู่นะคะ
สามต้นก็ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวาน วันนี้ทำอะไรคะ
ค่ะจัดใจกัน บันไดสวรรค์
<laughs> จัดบันไดสวรรค์ที่หอประทับปู่นะคะพรุ่งนี้เป็นวันงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็เป็นวันงานนะคะ เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของปู่ตาใช่ไหมคะ
องค์ปู่ชีปะขาวค่ะ
โอ้องค์ปู่ชีปะขาว
ครบครบรอบอันมือที่ว่าเพิ่นมาอยู่หอหงค่ะ
อ๋อ
ที่อัญเชิญเพิ่นขึ้นหอหงคือวันที่เก้า
ค่ะ
เดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครบปีพอดีค่ะ
โอ้ค่ะ และอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ตกแต่งหอนะคะ ค่ะพรุ่งนี้ก็เป็นวันงานแล้วค่ะ
บ่งามค่ะเดี๋ยวว่ากัน
จ้า สวยอยู่ค่ะ สวยค่ะ
ต้นนั้นต้นของปูนั่นเด้อ
จัดครั้งแรกค่ะ
โอ้ยครั้งแรกก็สวยแล้วเนี่ย
ดูใน YouTube
<laughs>
เดี๋ยวอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเก้าเก้าแปด
จ้า
คุณงามก็อย่าง
แล้วก็บอกแค่เดียวก็ได้แม่
อย่าลืมเก้าเก้าแปดนะคะ
จ้า นี่ป้ายนะคะ
ซื้อเก้าห้าไม่ได้ ซื้อ สี่เก้าไม่ได้
ค่ะ
ซื้อเก้าห้าเก้าสามเก้าเจ็ด เก้าสองก็อั้นหมดแล้วสงสัยเก้าเก้าแปดเด้อ
จ้า ค่ะเก้าเก้าแปดนะคะ อย่าลืมเลขหอประทับปู่นะคะเก้าเก้าแปดนะคะ
ระวังมันจะอั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตอนเย็นของวันที่แปดธันวาคม สองห้าหกสี่นะคะ ค่ะ ภาพบรรยากาศบ้านแม่ครูหอมหวนนะคะ ก็ได้จัดดอกไม้นะคะ เพื่อเตรียมงานวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เป็นวันที่เก้าวันครบรอบหนึ่งปีของปู่ตานะคะ
เข้าไปใกล้โต๊ะเพิ่น
<laughs> จะเข้าไปใกล้ปูเนาะแม่เนาะ
บ่ บ่ถ้าเราก็เราจะบอกประจำ พอแมงวันหลาย โอ้ยมาปัดบ่ได้ดอก เอ๊ะเอ๊ะนั่นน่ะเวลาซองอะอย่าไปซองใกล้ปูนั่งอยู่น่ะเวลา
อืม
<chuckles>
เซิร์นล่ะปูแล้วสินั่ง
จ้า
เอออย่าไปใกล้หัวปู่
โต๊ะแล้ว แต่นี่ไปน่ะคือไปขวมแล้ว
จ้า
อืมแม่นๆ
จ้าจ้าใช่อ่ะจ้า
บ่บ่บ่แม่นนั่นล่ะเพราะเพราะว่าอะไร
โอ้
บ่ดอกมันมาขวมหัวพ่อว่าสัตว์แม่น้แม่นแบบนี้ล่ะเนี่ย
โอ จ้าจ้า
เอาไปอยู่จักเสีย
ครับ
เอาเอาไปอยู่เสียแล้วนั่งอยู่
<chuckles>
เออ
นี่
จะจะวันนี้แม่เอาอะไรมาถวายปู่คะ
เรานั่งกินข้าวอยู่เนาะ
บ่บ่มีหยังมื้อนี่อันนั้นน่ะน่ะก้อยก้อยเนื้อ
อ๋อมีก้อยกับไก่เนาะ
ก็
ไอ้ไอ้หยังเขาห้องสมเนื้อ
จ้ะ
ต้มเนื้อ
จ้าสมเนื้อ
สมเนื้อบ่แม่น
นะครับเนาะ
นะจ้ะ
ก้อยดอกสมเนื้อ
ครับ
จ้า
แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเอาเอาไก่เอา
จ้า
ครับเอาไก่เอาปลามานะครับเนาะ
ปลา อืมที่นี่ตัวสิเฮ็ดลาบตัวสิเฮ็ดกับข้าวก็เลยบ่
จ้า
ครับ
ต้องเฮ็ดดอก
จ้า
ครับ
เพราะว่ามันหลายแล้ว
ครับ
อืมจ้า
อ๋อนะครับ
ตัวเตรียมไว้อยู่แต่ว่ามันหลายแล้ว
จ้าจ้า
ครับ
เออปู่ว่ามันหลายแล้วว่าซั่น
เอาไว้วันหลังนะคะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเอาของมาหลายอยู่เดิ
ครับ
ค่ะ
เอาเอาเอาทั้งหวายนี่
ค่ะ
ครับ
เอาทั้งกล้วยมาสองเครือ
อืม
ครับครับ
เอาทั้งข้าวเหนียวเอาทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมเพิ่นเอามาหลายเพิ่นมาเพิ่นมานอนอยู่นี่ที่นี่ตอนเช้าวาง
อืม
ตอนเช้าเขามาหลายคนอยู่แต่ว่าเขามานอนแถวนี้กันเนี่ย
จ้า
อ๋อครับก็
อืม
อืม
คือมามานอนรอก็คือพรุ่งมื้ออื่นก็จะเข้ามาร่วมงาน
เขาเขา เออ
ค่ะ
นำกันนะครับเนาะ
แต่ว่า คนก็จะเอาของเอาหยังมากันหลายหลายเจ้าอยู่ที่มามาแต่เช้าน่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็มามาเอาของเอาหยังเอาหยังมา
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปนอนโรงแรมตอนเช้าก็ว่าวิธีจากโมงสองโมง
ครับ
ครับ
สามโมงเขาก็สิมาใหม่
ครับ
จ้า
เขาก็ไปพักผ่อนเขาเพราะว่า
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังว่าแหละเนาะไ
ครับ
ครับ
อ้ที่เว้านี่บ่แม่นหยังดอกหวยปูน่ะถือ
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าตุซุ้มคนบ่มีดวงก็เอาบ่ได้เอา
ครับ
แม่นๆแม่น
เอาเอาบ่ได้คือสมพรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่างวดใดงวดใดได้ทุกงวดแต่ว่าตัวตีบ่ได้ตัวเอาบ่ถือ
ครับ อ๋
จ้า
ซื้อลางออกถึงซื้อลางออกกลับตัวบ่กลับแบบเนี้ย
อนะครับ ครับโตบ่กลับนะครับ
อือ
อ๋อก็คือแม่สมพรนี่สิบ่มักกลับเลขนะครับก็ว่ามักก็คือมักไปเลยตัวนี้ไปเลยนะครับเนาะ
เนี่ย อือ คือมักห้าแปดอ่ะ
ครับ
ห้าแปดงวดที่แล้ว
จ้า
ครับ
แม่นบ่มักหลาย
ครับ
ปกติจะซื้อตารางถึงบ่ขึ้น
ครับ
เทิงล่างเท่ากันอ่ะ
ครับ
พูดถึงเนาะพูด
จ้า ค่ะ
ครับ
ถึงว่าไอ้เป็นลอตเตอรี่เป็นหยังก็
ครับ
ห้าแปดอย่างเดียวแปดห้าก็บ่เอาดิ
ครับ
ครับ
จ้า
แต่ที่นี่ยังกันกันอันนั้นกันนี่ไว้
ครับ
บ่มาผันมางวดนี้ว่าซั่นว่า
เออครับ
เออ
ค่ะ
มันเอาบ่ได้จักเทื่อจักสิ
<laughs>
อืม
เฮ็ดแนวใดเนาะบุญวาสนา
อืม
จ้า
โตบ่มีจักสิไปโทษไผเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ลังทีที่ว่าลางคนเว้าเว้าเว้าอยู่เรื่อยว่าปู่คือบ่ซอยแม่สมพรแม่สมพรคือหน้าแห้งเลย
เออแม่น
แล้วก็ให้มาหลายแล้วล่ะพูด
ครับ
จ้า
ถึงให้อะเนาะ
ครับผมครับ
จ้า
ไผสิมาได้เลขเที่ยนึงห้าหกเจ็ดล้าน
จ้า
ที่แรกสามที่หลังสอง
<laughs> เออครับผม
สิบห้าน่ะ
ครับ
มันซื้อบ่ได้พอเอาตัวใหม่ซะผัดว่าฮู้ดีกว่าปู่ผัดเด้
ครับ
เอาตัวใหม่ซะพอมันมันซื้อบ่ได้
อ
เออ
จ้า
ผัดเว้าไปเว้ามาเงือกหน้าใส่กันเก้าสิบห้าพัดว่าพา
า
เออ
ครับ
กันไปอ่อนหล่อน
ค
<laughs>
ก็ถือกจ่อย
รับ
เออ
จ้า
ครับ
แม่นบ่ล่ะถ้าก้อนหน้านั่นก็เป็น
ค่ะ
เออ
เราให้เก้าเจ็ดสมพรก็
ครับ
งวดงวดนั้นสมพรบ่เล่น
จ้า
ครับ
สมพรว่าฝันกับฝันบ่ดีบ่เล่นที่นี่งวดหลังมากูจะล่ำคักๆนะเก้าเจ็ดมัน
ครับ
เออ
ออกเจ็ดเก้าบ่ได้อีกเห็นไหม
ครับ
คือเราให้ห้าแปดเนี่ย
<laughs> เออ
ครับ
ค่ะ
มันออกผิดงวดแบบนี้
เออ
อ๋อ
อ๋อจ้ะ
เอางวดนั้นห้าศูนย์ที่ว่าเงินคนแก่
ครับ
เงินคนแก่
ค่ะ
ไอ้หยังเก้าสิบเก้าแบ่งครึ่ง
ครับ
ครับ
ค่ะ
สี่สี่สิบเก้าบาทห้าสิบตังค์
เออ
ค่ะ
ครับ
ได้แต่เอาแต่ลางถึงมันไปออกถึงไม่ได้เองเลย
ครับ
อ๋อค่ะ
เออ
อืม
<laughs> เออ
ถามว่าปูซอยปูกับซอยสุดความสามารถที่นี่กำเว้นโตมันหลายยักเฮ็ดจังได
ค่ะ
แม่นครับแม่น
ครับ
ค่ะ
มาอ้อนแล้วอันนี่เมื่อตะกี้นี่พอดี เอฟ ซี หรือว่าคนที่ว่าสิมาพักนี่เพิ่นขึ้นไปหลายเนาะตัวก็
ครับ
ครับ
พัดมีอยู่ข้างหลัง แต่ก็บ่ค่อยมีคนหลายปานใดดอกเพิ่นบ่ได้ตั้งอกตั้งใจมากินเนาะเพิ่นตั้ง
อ๋อครับ
ครับผม
ใจมาหาปู่
ครับ
ครับ
ตัวก็เตรียมไป
ค่ะ
ๆครับผม
สลาเพื่อมีคนมา
ครับ
ไอ้พูดถึงว่าตั้งเพิ่นตั้งหน้าตั้งตามากินเพิ่นบ่มาเพิ่นเอิ้นเพิ่นกินเพิ่นก็ว่าอิ่มมาแล้วอิ่มมาแล้ว
ครับๆ ครับ
ครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวก็ย่านแขกมาบ่ได้กิน
จ้าย่านหิวแล้วค่ะ
ครับ
เออย่านจังหวะเพิ่นเพิ่นหิวเพิ่นหยัง
จ้า
อ๋อครับ
แต่นี่พอลอยขึ้นไปอีกตะกี้นี่
ครับ
<laughs> บ่บ่ได้ลอยหยังดอกเพราะว่าลูกสาวหล่าจำลูกสาวหล่า
ค่ะ
ครับ
ปูได้บ่
ครับ
จ้า
ที่ว่าเราคือหมอลิเกที่เรามาล้ำงาน
อ๋อ
อ๋อ
ตอน
อืม อือ ๆ
ตอนตอนนา ฉลองเอียงก็บ่จักนะ
อ๋อ ครับ
ตัววัดก็จำบ่ได้ที่เราคือคือใส่สุดคือลิเกน่ะนะที่เรามาล้ำน่ะเห็นบ่เราขนมาเบิดเลยน่ะ
อ๋อครับ ครับ
จ้า
พอดีลูกสาวหลานั่น เราหูว่าสมพรมา
ครับ
เราก็เลยบอกว่าแม่ แม่รบกวนแม่หน่อยเด้อ
ครับ
เป็นจังได เป็นจังไดคือว่าคือคือกันแท้ว่าซั่นเนาะความความหมายมันมันมันเศร้าคือกันแท้
ครับๆ ครับๆ
จ้า
ตะกี้ก็เลยเพิ่นมาก็เลยหมุนไปนึกได้พอดี
จ้า
ครับ
นึกได้พอดีคือกันว่าซั่น
ครับ
<laughs>
แต่นี่พอจะให้เฮ็ดจังไดล่ะ
อืม
เราก็เลยว่า ให้แม่สอนนั่นสวดให้ซะ
จ้า
ครับ
สวดให้แล้วลูกสวดบ่พอ
อืม
ก็คิดว่ามันคือกันล่ะมันสิสวดบ่ล่ะว่าซั่นว่า
ครับ
เออ
คำว่าคือกัน
เออคือ
ครับ
เออมันมันมันคือมันมันมันคือกันกำ
กันนะครับเนาะมันคือกัน
ครับ
กำหลาย
ครับผม
ครับ
คนนั้นก็เป็นลูกสาวหล่าผู้ตา
ครับ
ครับ
เห็นบ่
ครับ ๆ
ครับ
แล้วก็ทุกข์เห็นไหมลูกสาวหล่าแท้ๆเรายังบ่ได้
เออแม่น
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะจิภาษาอย่างคนอื่นแต่แม่หอมนี่
อืม
แล้วเป็นคนสวงแท้
ครับ
อืม
เออ
ค่ะ
ๆแล้วก็ขั้วนั่นขั้วนี่คือกัน
ครับ
ครับ
ได้อยู่แต่เราบ่เห็นได้แบบ เอาล้นเอาเหลือ
ครับ
จ้า
พูดพูดถึงน่ะนะจะให้จะให้คนมองว่า
ครับ ครับ
ถ้าสั้นไอเอกไอวันซุ้มอยู่นี่แตงโมแตงโม
ครับ
บ่รวยตายไปแต่พวกเจ้าจังซี่
จ้า
พ่อสวัยจังซี่
ครับ
ครับ
จ้า
ก็ลังทีตัวได้ยินอยู่ตัวบ่เอา
ครับ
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 ค่ะ
แม่นอีหลีครับ
โอ้ยมันบ่เป็นตาสิออกดอกพัดว่า
ครับ
ค่ะ
<laughs>
พัดเขาแล่นไปเอาตัวนั้นเฮ้ยกูพัดว่าตัวนี้พัดว่า
เออ
<laughs> ครับ
มันเป็นจังซั่น
ครับเป็นจั่งซั้น
ครับ
เขากลับกันลืมๆ
นะครับ
เออ
อุ้ยกูบ่กลับพัดว่านั่นน่ะ
เออครับผม
จ้า
ครับ
เฮ้ยแล้วเราแต่ห้าแปดนี่นึกกลับบ่ได้
เออ
ค่ะ
ครับ
ผัดงวดนั่นเพราะแต่หาอีหยังนะคำหมากห้าสิบแปดว่าสั่น
เออ
บ่มีไผปรึกษาไผวางโทรศัพท์ทิ้งแลนว่าสั่น
เออ
ค่ะ
หาซื้อแลนว่าสั่นบ่เอาไผเอามันเลย
เออ ๆ เออ
จ้า
ผัดงวดนี้บ่พากันแลนว่าสั่น
เออ
ค่ะ
วันนี้ นึกก็บ่ได้เบิ่งเออ
เออ
อ๋อ
มันเป็น
ครับ
ค่ะ
จังซั่นนะแล้วแล้วงวดนี้ที่ฟังฟังพวกเจ้าจะเอาหยังเนี่ยสมพรจะเอาบ่ถูกเลยนี่
ค่ะ
ครับ
จะเอาอหย่างนี่ฟังอยู่นี่
ค่ะ
ก็
ใกล้ๆวันกันจ้ะ
ใกล้ ๆ มื้อเนาะครับ จั่งสิตัดสินใจ ได้ เนาะคุณแม่เนาะ
บ่ ปวดหัวปวดหัวตั้งแต่
แม่น เอาบ่ถูก
ตั้งแต่
ครับ
ไอ้บ่แม่นเอาบ่ถูกดอกไปเจอเลขดังเขาพอดี
เออ
มันก็ใกล้ๆเคียงๆกัน
อืม
จ้า
ครับ
เขาก็ดังเขาก็เป็นจังไดเบิดแล้ว
ครับ
อืม
จะไปทางไหนล่ะตูบัดนี้
ครับ
โอ้
ปวดหัวเนาะแม่เนาะ
แต่ว่ามื้ออื่นนั่น เออมื้ออื่นนั่นปู่ว่าพ่อสิบอกดอกว่าซั่น
อ่า
อืม
มื้อเช้าเราก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้
จ้า
แล้ว
ครับ
เออ
พอเฮ็ดจังไดล่ะพอเฮ็ดแบบใดลูกตีบ่ออกบ่บ่แม่น
เออ ๆ ๆ
ค่ะ
สิแกล้งสิแกล้งถามเรานะ
ครับ
ตั้งใจถาม
เออ
ครับ
พอเฮ็ดน่ะลูกก็อยากให้สนให้สน
เออ
ครับ
พอเฮ็ดจังไดว่าซั่น
เออ ๆ
ค่ะ
เนี่ยโตโตก็เว้าแบบว่า
ครับ ครับ
โตก็อ้อนเรานั่นแหละทีนี้เราก็เฮ็ดมือจังไดบ่มื้อเช้า
ครับๆ อืม บ่ได้มาเด้อมื้อเช้า
นั่นนั่นน่ะเจี๊ยบมาถ่ายอยู่
ครับ
ครับ
แล้วก็เฮ็ดจังซี่มันก็ตีจังซี่แต่อีนางสมพรแล้วก็เฮ็ดอยู่มื้อเช้า
เออๆ ๆ
ค่ะ
จักเราเฮ็ดแบบใดบ่สมพรก็จำบ่ได้ท่าเฮ็ดแล้ว
ครับ
นึกนึกว่าเราเฮ็ดเล่น
อ๋
เออ
ค่ะ
ๆแท้ๆเราเฮ็ดอีหลีค่อยว่ามื้ออื่นเราสิเฮ็ดแบบนี้บ่
อ ครับ
เออ
จ้า
ครับ
มื้ออื่นน่ะ
เออ
จ้า
เราเราเราสิเฮ็ดแบบนี้บ่
ครับแต่ว่า
เบิ่งมื้อแลงอีกเทื่อหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับ
มื้อแลงเออ
มื้อแลง มื้อแลงเราจะไปแนวใหม่อีกติพวกโตสิตามเราทันบ่เราบ่อยู่หอยเก่าปูนั่นน่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยติดตามรับชมอีกค่ะ
แต่ แต่ว่าในใจแม่สมพรนี่มักตัวใด เอาในใจตอนนี้นะ
คนซื้อเลขตัวเดียวน่ะประสาทกินอยู่นี่
ครับ
เอาบ่ถือ
เอาบ่ถูกแม่นบ่
ไอ้คันว่าจิว่ามักก็ก็ก็บ่ถึงก็มักเนาะ
ครับ
อ่า
อ๋อ ครับ
คันคันว่าโตจะมักก็บ่ถึงก็ว่ามัก
ครับตัวตัวใด
จ้า
ครับผม
แต่ว่าถ้า
น้อครับ พอ พอสิเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่ครับ
เกริ่นเกริ่นสักนิดหนึ่งค่ะคุณแม่
เกริ่นๆ จักหน่อยนะครับมื้ออื่นเราก็จะเบิ่งอีกจักหน่อย
เกินอีหยังเนาะบ่ได้เอาหยังเบิ่ คันว่าสิเอาเนาะมื้อเช้านี่ฟังเลยก็ไปเอาอีหยังมาว่าลอตเตอรี่เอาห้าใบบ่ได้กล้าซื้อหลายดอกเดี๋ยวนี้
ครับ อ๋อ
เออ ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่กล้าซื้อหลายบ่แม่คุณเอ้
ครับ
ค่ะ
ยเข็ด
ครับ
หอบหอบมาหลายมันเป็นลมเลยเข็ด
ครับ
<chuckles>
โอ้ยลืมไปเว้ากับปูไว้เบิ่งว่าเกือบลืม
เออ
เออว่าจั่งใด
นั่นๆ
เว้ากับปูไว้ว่าพอ
แม่
ค่ะ
ลูกขอสัญญาเด้อลูกจะซื้อบ่เกินยี่สิบใบเกือบลืม
นั่น ๆ ตอนนี้จักใบแล้วบาดทีนี้
โอ้ยี่สิบใบสองศูนย์นะคะตอนนี้สองศูนย์แล้ว
บ่แม่น ขอแล้วว่าลูกสิเอาแค่แค่ยี่สิบใบบ่เก็บลืม
อา
จ้า
ครับ
เราระวางไหนอย่าลืมนะเฮ็ดให้ได้นะ
เออ
ครับ
เก็บลืมเก็บลืมมาโอ้ยตาย
โอ้จ้า
เออ ๆ ๆ
ตายตาย
เออ
นึกนึกเก็บบ่ได้คนเคยหอบเนาะ
ครับ
เออ แม่นแล้ว
ค่ะ
คนเคยแบบว่าเห็นน้ำใดก็ซื้อ
เออ
อ๋อ
อ่า
นี่น่ะเมื่อเช้านี่ซื้อนี่
อ๋อตัวนี้นะครับ
โอ
แม่สมพร้เลาเอา
เมื่อเช้า
นี่นะครับ ตัว
เด้อครับเด้อ
เมื่อเช้า
แม่สมพรมัก
มื้อเช้าครับ
สามเก้า
เนี่ย บ่มักดอก
อ๋อ
ไปเหลียวเห็น
ไปเหลียวเห็นนะครับ
เออไอ้ถาม
อ้าว
จ้า
ว่ามักบ่มักดอก
โอ้ห้าสามเก้านะคะ
เออ
ห้าสามเก้า
บ่บ่บ่ก็บ่ได้มักนะนี่เดี๋ยวสิพากันไปเบิด
อืม จ้า
โอ้
เงินเบิดทองบ่
สามสิบล้านนี่แบ่งให้ผมจักล้านแหน่เด้อคุณแม่เด้อ
โอ้ยยายให้เถอะเสียดายละบ่แม่นเสียดายหยังดอกย่านมันบ่ถูกอย่าเพิ่มแยงกันอย่าเพิ่มแบ่ง
เออ ครับ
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 อย่าเพิ่งแย่ง
ห้าสาม
เออ
กันนะคะ
เก้าเด้อ เอฟ ซี แม่สมพรซื้อไว้ครับ
นี่นะครับ ก็เป็น
เออ
ฮะ พูดพูดถึงตามเรื่องเลข
ก็เป็นแนวทางจากแม่สมพรนะคะ
เลขกับเลขปูมันจิตสลับจังซี่โต
ครับผม
จ้า
โตก็บ่ฮู้ว่าตัวใดอยู่หน้าอยู่หลังจักมันจะมีหรือบ่มีแต่
ครับ ครับ
เออ ๆ ๆ
ปูแล้วผัดเว้าแล้วแล้วว่าหน้าบักข้าวเฮียอีกเมื่อวานนี่
ครับ
เออ
อ๋อจ้า
โตก็เอาบ่ถือคือกัน
เออ
ค่ะ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะ
เออแล้วจักโตจะซื้อไหนเลขสามตัว
อื
จ้า
ม
จักโตจะซื้อแบบไหนว่าแต่เถอะไป
ห้าสามเก้า
ค่ะ
นะครับ เอาไปเอาไปลองเสี่ยงเบิ่งเนาะคุณแม่เนาะ
อืม เออแต่ถามว่าสมพรมักบ่บ่
ครับ
เฮ้อเพราะว่าลัง
ค่ะ
นี่ล่ะตัวแม่สมพรบ่มักตัวมันสิออก
ทีโต
ค่ะ
เออบ่มักอีหลีบ่บ่แม่นทับทาเว้านะ
เออ
ค่ะ
บ่มัก
ครับ
อืม
แต่เห็นเพิ่นเลขมันคือมีคือมีในสามตัวนี่
จ้า
ครับ
อืม ๆ
เวลาปูแล้วเว้าแล้วเว้าว่าให้กลับไปกลับมาให้
อืม
ไปถึงกลับไปผู้ใดมาก็กลับไปกลับมาอยู่
อืม
จ้า
ครับ
เออลางลางคนเราก็ให้สามเก้าห้า
ครับ
ลางคนเราก็ให้
ครับ
ห้าเก้าห้าเก้าสามมาสั่น
อืมแม่น
ครับ
เออแล้วเราให้แต่ตัวนี้นะวน
ๆครับ
โอ้เลาให้แต่ตัว
อยู่เสีย
ครับ
เก่านะครับเนาะ
เออแต่แต่ว่างวดนี้มีงวดนี้งวดเดียวที่ที่ว่าฟังฟังเราผู้ใดมาตัวก็ไปซ้อม
ครับ อืม
ครับ
ไปไปซ้อมเบิ่งแล้วสิว่าองใด
อา
เออ เลา
จ้า
ไอ้เราเราเรา
สิเว้าคือกันบ่เนาะ
บ่เราก็สิเว้าแต่ตัวเนี่ย
โอ้
อืม
นะครับ
อืม
เลาสิเว้าแต่ตัวเก่าเนาะครับเนาะ
แล้วเราเราเว้าแต่ตัวเก่าปกติแล้วเรา
ครับ
เรา
ครับ
เราก็เราสิเว้าโยกไปเรื่อยแต่อันนี้มันสลับกันอยู่ซื่อๆนี่
เออแม่น
ครับ
ๆ
สลับแล้วก็หน้าบักข้าวเฮียมาคือแต่แต่ถามว่าสมพรมักบ่ให้แล้วก็บ่เอาบ่มักอีหลี
สลับไปสลับมาอยู่นี่เนาะ บ่มักอีหลี
จ้า
บ่มักอีหลีบ่แม่นนั่นนะ
อ๋อครับ
ครับ
บ่แม่นจิแกล้งเว้านะ
ครับ
อืม
ครับ
จักเป็นจังไดคือเฉยๆเออ
ครับ คือเฉย ๆ อยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เฉยๆบ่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 แม่นว่าดูถูกปูนะ
ครับ
ให้
ค่ะ
อ๋อ
คนมันบ่มักเนาะ
คนไม่
เออ
ครับ
ชอบเลขตัวนี้เฉยๆนะคะ
เออ
คนบ่มัก
ค่ะ
บ่มัก
นะครับ
ก็มักเลขจ้า
คนมันบ่มัก
ครับ
บ่บ่มักแต่ว่าผัดว่าเว้าไปเว้ามาแล้วก็ว่าเรื่องสิบเก้า
อืม แม่น
ไอ้นี้เดี๋ยวยิงยิงอีสมพร
เออ เออ เอ็ม
ครับ
บายแงแก
สิบเก้า
อ่า
ไอ้ว่าเอ็มเจ็ด
เอ็ม
เอ็ม
สิบ
เอ็ม
สิบหกเอ็ม
เก้า
สิบหก
สิบหก นะครับ
เอ็มสิบหกเอ็มสิบเก้า
ที่แรกเราเว้าสิบเก้าคนดิ
จ้าว่าสิบเก้าค่ะ
อ๋อเอ็มสิบเก้านะครับเนาะ
เออเราเว้าเอ็มสิบเก้าก่อนดิ
ครับ
ครับ
เราเว้าสิบเก้าก่อนดิ
เออ
ครับ
จักจังไหนเนี่ย
แม่น ๆ เลาว่า สิบเก้าแล้วก็มาว่า
ครับ
สิบหก อีก อืม บัดว่า เอ็มสิบหก มันล้าสมัย
ครับ
เลยมาเปลี่ยนเป็น เอ็มสิบเก้า
อืมแต่ว่าเราเว้าสิบเก้าก่อนเนาะ
แม่นบ่
ครับเว้า
ครับว่า สิบ
แล้ว
สิบเก้าก่อนนะ
เก้าก่อน
เราเราเราก็เว้าเรื่องอะเรื่องเรื่องเอกเนี่ยมันเปิดตอนแรก
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็โผล่ไปตอนจบบ่เรื่องไหน
ครับ
ค่ะ
ที่ที่เราเว้าอ่ะ
ครับ คนนะครับ
จ้า
แต่แต่แต่ที่เราเว้าเราไม่ได้เว้าเลยเนี่ยเราเว้ามีความหมายนะ
ครับ
อือ
ตอนแรกตอนกลางอยู่ดีๆโผล่
ครับ
เออ
ค่ะ
บ่ได้เลขละจบแล้วที่แต่
ค่ะ
เออแท้
ตรงนี้เรา
ๆเลาบอกแต่ทีแรกพี้เพิ่นว่า
เออเรามีความหมายอยู่นะ
เออ เลาบอกแต่ตอนที่ หนึ่ง พี้นะครับ อืม ปู่เลาว่าเลาบอกตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง นะครับ บอกเมื่อคืนนี้
แต่ว่าเสียเอกว่าหวัดดีครับเมื่อว่าพ่อโลกขึ้นมาโลดมันจังไหนโต
อืม
ครับ
ตีแล้วออกยากเพราะเลขออกแล้วจังจะตีได้
ค่ะ
แม่น
อ๋อ นะครับ
เลขออกแล้วโอ้ยแต่มันตีง่ายเข่ากันบ้องบ้อง
ครับ
<laughs>
ที่ตอนว่ายิงหัวโสพรน่ะเนาะ
ครับครับยิงหัวกระจุยเลยนะ
ครับ
อือ
จับหัวมันมึนมัน
เออ
เออ
ดื้อแท้ยิง
เออ ๆ เออ
อืมเราค้านใส่พร้อม
เออ
ครับ
ทีนี้สมพรมันมาพกปืน
เออ
สำคัญเราเอาสามแปดมาบัง
ครับผม
ค่ะ
ก็สินึกได้บอกห้าแปดแล้วแล้วจุดสามแปดอยู่หัน
จ้า
เออ
สมพรก็บ่มักสามแปดนั่น
เออ
จ้า
เฮ็ดจังไหนก็บ่มักมันบ่ยอมเอา
เออ
ครับ
ถ้าถ้าเราว่าหลังๆเราว่ามันบ่ยอมเอาปืนไปถ้าเราบ่เอาสามแปดออกมานะคือสิคือสิได้จังน้อยแต่บ่ได้หลายดอก
อืมครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
อาจอาจอาจจะคิดได้จังน้อย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็ว่าจะจุดสามแปด
อืม
สมพรเราบ่มักบ่มักสามแปด
ครับ
ครับผม
เบิ่งว่า
ครับ
ครับ
อ๋อ
บ่มัก บ่มักบ่มักแฮงบ่มักล่ะบ่บ่แม่นว่าบ่เอาเด้อปกติก็ซื้อหลายอยู่แต่ว่าคันบ่มักแล้วโอ้ย
ครับ ครับ
อืม
อดบ่ได้ไปเอาลอตเตอรี่ชุดนึงอดบ่ได้แบบว่าเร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 าเว้าบ่อยๆเขาเบาๆบ่อยๆเขาแต่
<laughs> ครับเออ เราเอาแตะคลิปแรกจนฮอดคลิปสุดท้าย
อืม แต่ว่าถ้าถ้าคลิปใกล้ๆสุดท้ายถ้าเราเว้าๆจุดสามแปดแล้วว่าปืนพอต้องพกปืนปืนตลอด
เออๆอืม
พูดน่ะหนูไปตีใส่อย่างหูบ่ ไปตีใส่น้ำหนักปูน่ะ
ครับ
อืม
น้ำหนักปูแปดสิบหก
แปด
เออ
ครบปีแล้วบัดนี้ยังบ่ออกอยู่
สิบหกนะ
ครับ
โอ้ไม่แน่นะคะงวด
อืม
อย่างอื่นออกเบิดแต่ว่าน้ำหนักปู
สิบหกนี้
ครับ
แปดสิบหกอะบ่ออกจักเทื่อ
เออ
ครับ
บ่ออกจักเทื่อนู่น
ออกจากเที่ยนะครับเนาะ
ไปตีปืนแปด
เออ
หัวห้าหัวหกไปพุ่น
เออ
อ่า
ตีไปพุ่น
เออ
อืม
เออคนมันบ่ถือมันก็ตีไปจังซั่นแหละ
อ่า
อืมแม่น
จักไผสิไปตีให้มันถึกเนาะ
ครับแม่นๆ
ครับ
อืม แต่แต่งวดนี้ถ้าถามว่า มักบ่ก็ยังยังเฉยๆให้มันไปแล้วมันก็บ่เอาว่าซั่น
เออ
แล้วแล้วเว้าอยู่แต่จังซี่เด้
ครับแม่น
แล้วเว้าอยู่แต่ซั่นนี่ให้มันไปแล้วมันก็บ่เอาแล้วเว้าซั่น
แม่นๆ
อ่า
นี่แหละ เอาเท่านี้แหละเนาะพอแล้ว
จ้าจ้า
ครับครับครับ
เนาะอา
จ้า
ครับครับ
หวัดดีหวัดดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณคุณแม่หลายเด้อครับเด้อสวัสดีครับ